สวัสดีครับ ผมนายอธิป วรรณดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง วงจรระบบบังคับเลี้ยว แร็คแอนพีเนียนนะครับ
ได้ยินเนี่ยมันคำนี้
อันดับแรกนะครับ นี่จะมีช่องเป็นช่องเติมน้ำมันนะครับ ผมจะมีน้ำมัน พยายามอย่าเวลาเติมน้ำมันอย่าให้อากาศเข้านะครับ ไม่งั้น การทำงานมันจะเพี้ยนนะครับ ผมอ่าพอเราเติมน้ำมันเนี่ย น้ำมันจะไปช่วยหล่อเลี้ยงพวงมาลัยฮะให้เวลาใช้หักเลี้ยวเนี่ยจะไม่ฝืดนะครับผม ถ้าน้ำมันแห้งมันจะฝืดครับหรือไม่ก็เลี้ยวไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เวลาพอมีน้ำมันเข้ามาเนี่ย จะทำให้ระบบไฮดรอลิก
น้ำมันหมูอะ
ทำงานนะครับ ทำให้ส่งน้ำมันไปที่ตัวล้อแล้วก็คันชกคันชักนะครับผม อ่า เวลาเราพอเราหมุนพวงมาลัยเนี่ย คันชักก็จะเริ่มทำงานปึ๊บน้ำมันก็จะวิ่งมา ที่ตัวคันส่งนะครับ อ่า เวลาหมุนล้อก็จะหมุนได้แล้ว นะครับ อ่าทีนี้ก็มาที่ ขั้นตอนการถอดประกอบนะครับ อ่ามาเริ่มที่ขั้นตอนถอดก่อนนะครับ อันดับแรกคือ ยกรถขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ถอดล้อ อันดับที่สองถอดฝาครอบเบรกออกนะครับผม อันดับที่สามก็คือถอดชุดผ้าเบรกออกมาให้หมดนะครับ ชุดผ้าเบรกหน้านะครับ อันดับที่สี่ถอดคันชักคันส่งทั้งสองฝั่งออกให้เรียบร้อยนะครับผม หรือจะถอดทีละฝั่งก็ได้นะครับ บางคนอาจจะถอดสองฝั่งเลย อ่ะอันดับต่อไป ถอดคันต่อคันส่งออกจาก pitchman arm นะครับ ข้อหกก็คือ ถอด idle arm ออกจากคันส่งหก ถอด pitchman arm ออกจากเฟืองเกียร์บังคับเลี้ยวนะครับ แปด ถอดเพลาพวงมาลัยออกจาก เฟืองเกียร์บังคับเลี้ยวนะครับ อันดับเก้าคือถอดพวงมาลัยออกจากเพลานะครับผม อ่ะขั้นตอนประกอบก็คือทวนจากอันแรกมาครับ ย้อนไปเลย เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเลยอธิบายครับหนึ่ง ประกอบพวงมาลัยกับเพลานะครับ อันดับสองประกอบเพลาพวงมาลัยกับเฟืองเกียร์บังคับเลี้ยวสามประกอบ pitchman arm
ไอ้กูแล้วถอดไงก็ประกอบกันแหละ
เข้ากับเฟืองเกียร์บังคับเลี้ยวนะครับ อันดับที่สี่ประกอบ idle arm เข้ากับคันส่ง ไปทีนี้ก็อันดับห้าคือต่อ pitchman arm กับคันส่งคันต่อคันส่งนะครับหก ประกอบคันชักกับคันส่งออกทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเจ็ดก็คือประกอบชุดเบรก แปดใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยเก้าใส่ล้อให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ยกรถลงนะครับ แล้วก็เช็คลองหมุนลองหักพวงมาลัยเช็คดูนะครับว่ามันน้ำมันน้ำมันพอดีขาดเกินยังไงนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูที่ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนของแร็คทั้งหลายนะครับผม อันดับแรกนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยจะมีหน้าที่คอยควบคุม ล้อนะครับ ที่ว่าเชื่อมกับเพลา คือจะเป็นตัวตัวหลักนะครับผมในการควบคุม แต่ต้องมีน้ำมันนะครับ ไม่มีน้ำมันจะหมุนยากนะครับ หรือว่าหมุนไม่ได้เลย นะครับ สอง เพลาพวงมาลัยนะครับ จะเป็นตัวที่คอยเชื่อมพวงมาลัยเข้ากับเฟืองบังคับเลี้ยวนะครับผม จะมีหน้าที่คอย รับคำสั่งจากพวงมาลัยเนี่ยส่งไปยังที่ตัวล้อนะครับ หรือว่าตัวชิ้นส่วนต่างๆอะไรพวกคันส่งคันชักนะครับ ต่อไปเฟืองเกียร์บังคับเลี้ยว จะช่วยให้หักพวงมาลัยได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาหักซ้ายหักขวาเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนมันจะไม่ฝืนนะมันจะไปได้เลยนะครับ สี่ Pitchman arm ทำหน้าที่ร่วมกับเฟืองเกียร์บังคับเลี้ยวนะครับผม ก็คือเวลาเราหมุน เวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ย พวกเพลาพวกเฟืองเกียร์เนี่ยทำงานด้วยกันหมดเลย แล้ว Pitchman arm ก็จะหันตามด้วยนะครับ หมุนตามเลย Driver arm ก็เหมือนกันครับทำงานกับ Pitchman arm ต่อไปคันส่ง คันส่งจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เวลาหมุนซ้าย คันส่งซ้ายก็จะหมุนนะครับ แต่เวลาหมุนทางขวาเนี่ย คันส่งขวาก็จะหมุนเนี่ย คันส่งขวาอยู่นี่นะครับ อ่า อันนี้คันต่อคันส่ง คันต่อคันส่งก็เป็นตัวที่รับหน้าที่มาจาก ตัวพวก Pitchman arm อีกทีหนึ่งนะครับ คอยส่งไปที่คันส่งทั้งสองฝั่งนะครับ Nickel arm นะครับ ก็ต่อออกมาจากคันส่ง คันส่งทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีหน้าที่ช่วยให้ล้อหมุนนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เครียดอยู่เหรอ?